ขอพระเจ้าอวยพร ถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ วันนี้ที่เราได้อ่านนะครับพบศิษยาภิบาลในลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 40 ถึงข้อที่ 56 นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ใช้คำว่า สองเรื่องด้วยกัน ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน นะครับ ในชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้า ว่า มีครั้งหนึ่งเนี่ย มีนายธรรมศาลาคนหนึ่งเข้ามาขอพระเยซูให้รักษาลูกสาวเขาที่กำลังป่วยกำลังจะเสียชีวิต และขณะที่พระเยซูเดินทางไปที่บ้าน ก็มีผู้หญิงที่เป็นโลหิตตก นะครับ มาแตะต้องชายฉลองพระองค์ นะ ทั้งสองทั้งผู้หญิง และลูก ของสาวของนายธรรมศาลาล้วนแต่ เข้ามาหาพระเยซูเหมือนกันคือด้วยความเชื่อและทั้งสองก็ได้ รับผลเหมือนกันคือการรักษานะครับผมให้ข้อคิดวันนี้หัวข้อที่ว่าความเชื่อของลูกทำไมผมจึงเรียกว่าลูก เพราะพระเยซูเรียกทั้งสอง ว่าลูกเรียกผู้หญิงโลหิตตกว่าลูกหญิง เรียกนะครับ ลูกสาวของนายธรรมศาลาว่าลูกเอ๋ยพระเยซูนะครับมองมนุษย์ ที่กำลังทุกข์ลำบาก อยู่ต้องการความช่วยเหลือเป็นเสมือนลูกเราเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่ได้เป็นลูกของซาตาน นะครับของเจ้าโลกนี้แต่เราเป็นลูกและลูกที่หลงทาง และพระองค์กำลังตามหาเราเพื่อนำความรอดเรากลับมาหาพระเจ้าพระบิดา เรามาดูครับ ให้ลูกกอไก่ครับลูกหญิงคือโลหิตตกนะครับผู้หญิงคนนี้ 43 ถึง 48 มี2ข้อคิดในตัวของผู้หญิงคนนี้1นางทนทุกข์ นะครับเพราะหมดหวัง 12 ปีนะครับลองคิดดูเลือดที่ไหลไม่หยุด เขาหมดทรัพย์คือเสียเงินจนหมด แล้วหาหมอทุกคนเท่าที่เธอ จะสามารถที่จะหาได้ ผมใช้คำว่าหมดหวัง หมดทรัพย์หมดหมอ ชีวิตของนางนั้นทนทุกข์มาก ถ้าเรานึกภาพหลับตานะครับคนที่เลือดไหลออกจากตัวและไม่สามารถหยุดได้ แล้วเนี่ยคนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคงจะสู้ผอน เหลือแต่ทำไมครับ เหลือแต่ กระดูก นะครับน่าสงสารรอความตายนะครับ ในช่วงเวลานั้นเองนะครับความหวังของนางก็ มีขึ้นเพราะเมื่อพระเยซูเสด็จมา นางจึง มีความเชื่อ แต่ความเชื่อของนางนั้นนะครับเป็นความเชื่อที่ พระคัมภีร์ใช้คำว่า นางแอบมาข้างหลังแล้วแตะต้องชายฉลองพระเยซู การที่นางแอบมาแตะต้อง นะครับอาจจะเป็นเพราะว่านางมีเลือดไหลโลหิตตกซึ่งเป็นมลทิน นะครับการที่จะมาแตะต้องพระเยซู หรือแม้กระทั่งแตะต้องคนธรรมดาแล้ว นะครับนางอาจจะมีความผิด แต่ว่านั่นสิ่งนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรค ในการที่จะขัดขวางนาง นะครับการที่นางจะเข้ามาถึงตัวของพระเยซูได้ต้องใช้ความพยายาม เบียดเสียดคน ฝูงชนลายล้อมนะทั้งหน้าทั้งหลังแต่นางก็สามารถที่จะผ่าน เข้ามาจนกระทั่งแตะต้องที่ชายฉลองของพระเยซู และเมื่อนางแตะต้องที่ชายฉลองพระเยซูนั่นเอง นะครับพระเยซูทรงตอบสนองครับคือหนึ่งทรงรักษานาง นะปรากฏว่าโรคนะครับโลหิตที่ไหลอยู่ก็ทำไมครับหยุดทันที แล้วพระเยซูก็พูดว่าลูกเพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขเถิด ผมเชื่อว่าชีวิตของนางนั้น เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขเพราะตลอด12 ปีที่ต้องทนทุกข์ทรมาน หมดหวังสิ้นเนื้อประดาตัว แล้วนี้นะ ทำไมครับทันทีทันใดเมื่อนางแตะต้อง นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้า ทุกคนที่เข้ามาหาพระเยซู แล้วหาด้วยความเชื่อนะครับ ถ้าเราสังเกตดูในบริบทพระเยซูถามว่าใครแตะต้องเรา การที่พระเยซูถามไม่ใช่เพราะพระองค์ไม่รู้แต่พระองค์รู้แต่พระองค์ต้องการบอกให้ผู้หญิงคนนี้ ไม่ควรที่จะปิดบัง แต่เปิดเผยตัว เพื่อคนอื่นจะได้เรียนรู้บทเรียน ว่า คนอื่นๆที่มาแตะต้องพระเยซูกับ เธอนะครับผู้หญิงคนนี้ที่แตะต้องพระเยซู มีการ ทำไมครับแตะต้องที่ต่างกันเพราะคนอื่นแตะต้องเพราะ นะครับอยากจะรู้จัก อยากจะ รับ บางสิ่งบางอย่างหรืออยากจะมีประสบการณ์ ในบางเรื่อง นะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามาแตะต้องพระเยซูเพราะ มีความเชื่อและจุดประสงค์ ที่อยากจะได้รับการรักษาให้หาย หลายคนเข้ามาหาพระเยซู นะครับ มาเรียนรู้เรื่องพระเยซูด้วยจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อ มาที่จะเชื่อ และมาเพื่อที่จะได้รับความ รอด พ้นจากบาป นะ เหมือนอย่างผู้หญิงคนนี้เป็นพระเยซูจึงใช้ผู้หญิงคนนี้นั่นเองเป็นบทเรียนที่สอนประชาชน ว่านะครับใครแตะต้องเราหรือ ใครบ้างที่แตะต้องพระองค์ด้วยความเชื่อ ข้อขอไข่ครับ ผู้หญิงคนที่สองลูกเอ๋ย นะซึ่งเป็น ลูกสาวของนายธรรมศาลาซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่40 41 42 แล้วก็ข้ามมา 49 ถึง 56 คุณพ่อของเขาเชื่อนะครับ ในข้อที่ 42 เขามากราบที่พระบาทและอ้อนวอนเราสังเกตดูเขาเป็นนายธรรมศาลาเขาเป็นคนที่ดูแล เป็นคนที่มีเกียรติเป็นคนที่ บริหารจัดการคริสตจักร ของพระเจ้านะครับ เขาเองเข้ามาหาพระเยซูซึ่งเป็น นักเทศน์พเนจรไม่มีอะไร แต่เขารู้ว่าพระเยซูนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงแต่อาจารย์ธรรมดาคนหนึ่งแต่พระเยซูทรงเป็นถึงพระบุตรของพระเจ้าและสามารถ ที่จะช่วยรักษาลูกสาวของเขาให้หายนะครับ พ่อคนนี้นะครับวิงวอนเพื่อลูก เราเป็นพ่อแม่ เราวิงวอน เรื่องอะไรนะครับ หรือเราทูลขอพระเยซู เพื่อสำหรับลูกของเราในเรื่องใด ที่ลูกของเรากำลังต้องการความช่วยเหลือ เหมือนอย่างพ่อคนนี้ ที่ขอชีวิต ลูกสาวของเขาจากพระเยซู เราขออะไร เรื่องอะไร ปัญหาใด ที่ลูกของเรากำลังเผชิญอยู่ ที่จะ ขอพระองค์ได้ทรงช่วย และข้อ2ครับ คุณพ่อขอชีวิตเพื่อลูกสาวเพราะลูกสาวกำลังป่วยเกือบตายแล้วข้อที่42ใน 1.2 ลูกสาวตายแล้วขณะที่เดินทาง ช่วงเวลาของการเดินทางที่มีอุปสรรค ขวาง เวลา เสียไปกับผู้หญิงโลหิตตกนั้น ปรากฏว่าดูเหมือนสายคนก็บอกว่าทำไมครับไม่ต้องรบกวน อะไรครับพระเยซูแล้วพอลูกสาวตายนั่นเป็นคนคิดแบบคนที่ขาดความเชื่อ คนที่ขาดความเชื่อนะครับ ไม่ว่าเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนก็ตาม คนนั้นเนี่ยจะไม่ได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า เขาจะคิดว่าสายไป เขาจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาจะคิดว่าอย่าไปเสียเวลารบกวน อธิษฐานกับพระเยซูอีกเลยนะครับ แต่ว่าพระเยซูพอทราบเรื่องนี้นั้นนะครับพระองค์ทำไมครับ พระองค์ตอบสนองต่อ นะในธรรมศาลาคนนี้ 2-3 ข้อคิดด้วยกันข้อคิดประการที่1พระเยซูทรงปลอบโยน ข้อที่50อย่ากลัว จงเชื่อเท่านั้นแล้วลูกจะหายดี ความเชื่อของในธรรมศาลานี้เนี่ยก็เป็นความเชื่อที่ถ่อมมากเขาเข้ามากราบที่พระบาทและอ้อนวอน แต่เมื่อเขาได้ยิน คำพูด ของคนบอกว่าลูกสาวตายแล้ว พอความเข้าสิ่งนั้นเข้าไปในหู นะสถานการณ์เลวร้ายลง นะแย่ลง ความเชื่อของในธรรมศาลานี้ก็เริ่มหวั่นไหว นะครับ พระเยซู พูดปลอบโยนเขา แล้วทำไมครับ หนุนใจเขาว่าอย่ากลัวให้ยึด หยัดยืนหยัด นะครับความเชื่อในพระเจ้าแล้วลูกของเขา จะได้รับการรักษา ประการที่สองครับพระเยซูเข้าไปในห้อง แล้วพระองค์ทำสองสิ่งคือทรงแตะต้องและตรัส ผู้หญิงนะครับโลหิตตกแตะต้องพระเยซู แต่ครั้งนี้พระเยซูทำไมครับแตะต้องเด็กหญิงคนนี้แล้วตรัส พระหัตถ์ของพระเจ้านะของพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจมาก นะ พระองค์เคยแตะต้องชีวิตของคนเป็นจำนวน หลาย หมื่นหลายแสนหลายล้านคนตลอดประวัติศาสตร์ และพระองค์คงเมื่อพระองค์แตะต้องชีวิตของใครแล้วทำไมครับชีวิตของคนคนนั้น ได้รับการ รื้อฟื้นรับการเยียวยารับการรักษารับการเปลี่ยนแปลง และไม่เพียงแต่พระองค์แตะต้อง ด้วยพระหัตถ์พระองค์ตรัส พระดำรัสของพระองค์จำได้ไหมครับพระวาทะแห่งชีวิตสิ่งที่ มองเห็นด้วยตา นะทั้งหมด และสิ่งที่ไม่ปรากฏด้วยตานั้นมาจากพระดำรัสที่พระเจ้า ตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นทีเดียว เมื่อพระองค์ตรัสนะครับ ทำไมครับทุกสิ่ง แม้ว่าคนที่ตายแล้วก็จะเป็นชีวิตขึ้นมาคนตาบอดก็เห็นคนหูหนวก ก็ได้ยินนะคนง่อยก็เดินได้ แล้ว คนโรคเรื้อนก็หายสะอาดและอื่นๆอีกมากมายด้วยพระดำรัสตรัสของพระองค์ บางครั้งพระองค์แตะต้องบางครั้งพระองค์เพียงแต่ตรัส นะครับ ทำไมครับ เพราะพระองค์ทรง ประกอบด้วยสิทธิและอำนาจนะครับ ประการที่3ครับพระเยซูทรงบัญชาคือ ให้เอาอาหารมาให้เด็กผู้หญิงคนนี้กินเป็นไปได้เพราะเขาป่วย เขากินอาหารไม่ได้ร่างกายคงซูบผอมขาดกำลัง แต่นัยยะบอกอีกอย่างหนึ่งให้เราได้เห็น เมื่อผู้หญิงคนนี้ เขาฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้ววิญญาณกลับคืนมา สิ่งที่ผู้หญิง คนนี้พระเยซูบอกเขาให้เขากินข้าวเมื่อเราได้รับชีวิตใหม่ เราบังเกิดใหม่ นะเมื่อหลังจากที่เราเชื่อพระเยซูแล้วเราจำเป็นต้องกินอาหาร อาหารนั้นจะทำให้เราแข็งแรงฝ่ายวิญญาณจิตคือพระวจนะของพระเจ้าแล้วพระเยซูก็กำชับเรื่องที่สองเขาคืออย่าเปิดเผยถ้าใช่จริงก็คือยังไม่ถึงเวลาที่จะพูด ประกาศ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในชีวิต นะครับของหญิงคนนี้ แต่วันหนึ่งหญิงคนนี้นั้นก็จะทำไมครับเป็นพยานเรื่องสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำ กับนาง นะครับ นั่นเป็นข้อคิดให้กับพวกเราขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะถ้อยคำของพระองค์